นันทชาดกเมื่อฤดูฝนย่างกลายมาถึงพระพิสุสงฆ์ทั้งหลายก็อยู่จำพรรษาตามพุทธบัญญัติมิได้ออกเที่ยวจาริกที่ใดๆได้ดังปกติเป็นเวลานานสามเดือน ครั้นวสันตฤดูผ่านพ้นภิกษุในพระเชตวันมหาวิหารก็พร้อมที่จะเดินทางออกไปเผยแผ่พุทธธรรมดังที่เคยกระทำต่อเน,นื่องกันมาอีกครั้งพระสารีบุตรเทระอัครสาวกของพระพุทธศาสดาก็เช่นกันปรารถนาแรกเมื่อผ่านพรรษาน,นี้ก็คือการจาริกออกไปยังทักคินาคีรีทิศใต้ของนครสาวัตถี เพื่อนำพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ไปโปรดชาวนิคมห่างไกลให้ผลถูกการเดินทางครั้งนั้นพระสารีบุตรมีสิทธิติดต,ตามไปด้วยซึ่งเป็นภิกษุผู้ประพฤติเรียบร้อยชาวชนบททักคินาคีรีซึ่งก็คือจุดหมายในการออกจาริกในครั้งนี้นี่เองจากตรงนี้แล้วเราจะไปทักคินาคีรีทางใดกันสิทธิรู้จักเส้นทางแถวนี้ดีจะนำทางพระอาจารย์ไปเองนะครับ สิทธิผู้นี้ปริบัติดูแลพระสารีบุตรอย่างเคารพนอบน้อมมาตลอดทางดังที่เคยปฏิบัติในพระอารามเชตวันเส้นทางนี้ขรุขระเดินลำบากยิ่งนักให้สิทธิถือของให้เธอขอรับพระอาจารย์จนจาริกล่วงมาถึงชนบทชายแดนแคว้นโกศลดังตั้งใจกิริยาอาการของภิกษุผู้ติดตามพระอัครสาวกก็เริ่มเปลี่ยนไปท่านหน่รีบเดินก็เถิดจะได้ถึงที่หมายเร็วๆผมมเหนื่อยเต็มทนแล้วนะ สิทธิชาวนิคมนี้ไม่สำรวมแล้วนี่เพราะเหตุใดกันนะเหตุใดเล่าท่านจะมุ่งหน้าเข้าพงเข้ารกอีกเขตนิวาดบ้านชาวนิคมออยู่ทางโน้นเอ๋อเป็นทางนี้หรอกเลยก็ใช่นะสิทางเข้าก็เห็นเห็นกันอยู่นี่ไงละท่านมาเถอะผมจะพาท่านไปยังธรรมศาลาจะได้แสดงทําให้เสร็จเสียทีไม่รู้ทางแล้วยังจะเดินนําอีก พระสารีบุตรแสดงธรรมโปรดชาวชนบทชายขอบแคว้นโกศลที่แห่งนั้นจนได้เวลาสมควรแล้วก็เดินทางกลับโอ้ยต้องเดินทางกลับอีกแล้วล่ะเมื่อยล้าติมทนแล้วเนี่ยแต่เมื่อพ้นเขตชนบทบ้านเก่าออกมาภิกษุผู้เป็นสิทธ์ก็กลับมาสู่พระอาการเป็นปกติด้วยกริยาที่นอบน้อมดังเดิมเดินระวังระวังนะขอรับพระอาจารย์ทางน่าลาดชันมาก สิทธิ์ผู้นี้กลับมานอบน้อมนังเคยแล้วน่าแปลกจริงๆอีกหลายวันต่อมาสิทธที่เคยก้าวร้าวก็ยังเรียบร้อยเป็นปกติมิได้เย่อหญิงถือดีเหมือนที่เคยกระทำในชนบทพิสัยนั้นแม้แต่น้อยทำข้อนี้สิทธิพิจารณาแล้วยังไม่รู้แจ้งสตีพระอาจารย์ช่วยชี้ทางสว่างให้ด้วยเถอขอรับ ล่วงมาบ,บัดนี้ก็ผ่านมาตั้งหลายวันสิทธิผู้นี้ก็ย,ยังนิสัยนอบน้อมอย่างเคยเอแล้วตอนจา่าเรกเผยแพร่พระธรรมฉะไหนจึงประพฤติแปลกไปเช่นนั้นล่ะความเป็นไปดังนี้คือข้อสงสัยภายในจิตใจพระสารีบุตรเถระอยู่ตลอดเวลาอืมเพราะเหตุใดกันนะอะไรที่ทำให้สิทธิผู้นี้ประพฤติผิดแปลกไปจนได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์คราวหนึ่ง พระอักขระสาวกได้นำข้อสงสัยนี้ขึ้นทูลถวายเพื่อให้ทรงไขปริศนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับแล้วจึงโปรดพระสารีบุตรและหมู่สงในพระวิหารว่าชนหมู่ใดเมื่อระลึกรู้ถึงความสำคัญที่ตนมีต่อผู้อุปการะดูแลตนเมื่อถึงวาระใช้ความสำคัญนั้นแล้วมิได้ยำเกรงดังเคยผู้นั้นไรธรรม ดังนันทธาตุในอดีตชาติหนึ่งเยอ่อยิงในวาระที่ผู้เป็นนายจำเป็นต้องพึ่งพามาก่อนเมื่อได้ฟังดังนั้นพระสารีบุตรจึงอาราธนาขอให้พระพุทธองค์ทรงโปรดเล่าชาดกนันทธาตุอันกระทำกรรมเดียวกันกับภิกษุผู้เป็นสิทธกระทำไว้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงระลึกชาตินั้นด้วยบุคเพนิวาสานุสติญาณแล้วตรัสเล่านันทชาดกดังนี้ในพรนาราณสีนครใหญ่แห่งแคว้นกาสียังมีเศรษฐีชราผู้หนึ่งเพิ่งมีบุตรกับภรรยารุ่นสาวยิ่งบุตรโตขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทุกข์ใจด้วยความเป็นห่วงบุตรมากขึ้นเท่านั้นอีกหน่อยพอเราตายภรรยาก็คงหาสามีใหม่มาผลานทรัพย์สินจนหมดแน่แน่ท้ลูกชายของพ่อพ่อต้องหาทางเก็บทรัพย์สมบัติไว้ให้เจ้าโดยปลอดภัยซะแล้ว เศรษฐีผู้คิดการไกลเรียกหานันทะทาดบุตรชายคนเก่าแก่ของตระกูลมาเก็บสมบัติเงินทองใส่หีบไว้ได้เป็นจำนวนมากนันทะเจ้าจงเอาหีบสมบัติเหล่าเนี้ไปฝังไวเ้เถิดเมื่อบุตรของเราเติบโตขึ้นเจ้าค่อยมอบมันให้เขาเพื่อเป็นทุนค้าขายได้ขอรับท่านเศรษฐี ข้าจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยดีมากแล้วเจ้าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครละ่ะจนกว่าบุตรชายเราเติบโตเป็นหนุ่มขอรับข้าจะเก็บเป็นความรับขอรับท่านเศรษฐีเจ้าต้องช่วยดูแลให้เขาเติบโตเป็นคนดีมีศีลธรรมและขยันหมั่นเพียรเพื่อรักษาทรัพย์ไว้เราจะได้ตายตาหลับท่านเศรษฐียาห่วงเลยข้าน้อยจะดูแลนายน้อยเป็นอย่างดียุงไม่ให้ไตไรไม่ให้ตอม แค่น้แต่น้อยนิดก็จะไม่ให้มีแม้แต่ไฟเม็ดเดียวก็จะไม่ให้ขึ้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกต่อมาไม่นานเศรษฐีชาราก็ตายจากไปทิ้งภรรยาสาวให้เลี้ยงดูบุตรต่อไปโถลูกแม่พ่อเจ้าจากเราไปเสียแล้วแม่อย่าเสียใจยไปเลยลูกจะดูแลท่านแม่แทนท่านพ่อเองนันท ารักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเศรษฐีคอยดูแลรับใช้นายน้อยจนเติบใหญ่ขึ้นตามวัยแม่จ๋าลูกโตพอจะรับเอาทรัพย์ของพ่อมาดูแลหรือยังจ๊ะยังหรอกจ๊ะเอาไว้เจ้าโตเป็นหนุ่มก่อนเถิดวันคืนผ่านไปนายน้อยของหนันทาท่ก็เจริญวัยเป็นหนุ่มชะกันได้ร่ำเรียนศิลปะศาสตร์การพาณิชย์จนเป็นที่พอใจของมารดา และแล้ววันสำคัญแห่งตระกูลก็มาถึงลูกเอ๋ยเจ้าให้คนเรียกตัวลุงนันทามาเถิดถึงเวลาแล้วที่ต้องขุดสมบัติของพ่อเจ้าขึ้นมาใช้ฮะขุดสมบัติหรือท่านแม่ทำไมลูกไม่เห็นรู้ความลับเรื่องนี้เลยพ่อเจ้าสั่งลุงนันทะเอาไว้ว่ารอให้ลูกโตก่อนถึงจะบอกนะจ๊าไปเถอะเจ้าไปเรียกลุงนันทามาเถิด นายหญิงเรียกข้าน้อยมามีอะไรหรือขอรับเราจะให้เจ้าพาลูกชายของเราไปยังที่ฝังทรัพขุดสมบัติเหล่านั้นมาเก็บไว้ให้เขาดูแลเองสักทีได้ขอรับต้องรบกวนลุงนันทะด้วยนะยินดีขอรับนายน้อยข้าน้อยจะดูแลอย่างดีลุงนันทะเราเนะี่ยเริ่มเดินทางพรุ่งนี้เช้าเลยละกันท่านเตรียมตัวให้พร้อมนะได้เลยขอรับนายน้อย ข้าน้อยเฝ้าดูแลทรัพย์สมบัติเหล่านั้นนานแล้วรอคอยวันที่นายน้อยจะเติบโตเป็นหนุ่มยินดีจริงๆในที่สุดก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับท่านเศรษฐีจนสำเร็จเมื่อเรานะขุดสมบัติขึ้นมาได้แล้ววานลงนันทะจัดคนไปขนมาเก็บด้วยเถอะนะได้ขอรับนายน้อยเมื่อได้เวลา นันทธาตุก็นำจอบเสียมเครื่องมือขุดกับสเสบียงอาหารอีกเล็กน้อยมารับทายาทเศรษฐีไปสู่หมู่บ้านที่เคยนำสมบัติไปฝังไว้ด้วยกริยาสุภาพเป็นปกติถึงชายป่าตรงโน้นข้าน้อยจะจัดอาหารให้ขอรับนายน้อยนันทธาตุคนนี้ช่างดีจริงๆดูแลปรนิบัติเราอย่างดีต่อไปเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงดูเขาให้มีความสุขบริวารเช่นนี้หายากยิ่งนัก เตรียมเดินทางต่อเธอขอรับนิคมที่ฝังสมบัติท่านเศรษฐีไว้ยังอีกไกลจนแดดยามบ่ายคล้อยลงทั้งสองนายบ่าวก็เดินเข้าสู่เขตหมู่บ้านถึงหมู่บ้านที่ฝังสมบัติแล้วขอรับท่านพ่อกับลุงนันทะเนี่ยมาฝังสักไกลเลยนะครับพรันที่เดินผ่านหลักเขตศิลานันทธาตุก็มีกิริยาเปลี่ยนไปโอ้ยเหนื่อยอเจ้า เอาไปแบกไปคอนสมังสิจะได้รู้รสชาติการทำงานหนักบ้างเร็วๆรลับไปเร็วๆอย่าให้มีน้ำโหะเอ๊ะนี่ลุงนันทะเป็นอะไรไปเนี่ยนันทธาตุเมื่อแสดงอาการหยาบก,กระด้างแล้วก็ไม่ยอมเลิกรา <c oughs> กลับล้ำเลิกบุญคุณและพูดจาตะคอกโูเข็นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน <c oughs> อยากได้สมบัติก็ขุดเอาเองเลยข้าจะไม่ได้แล้วหรอว่ามันฝังอยู่ตรงไหน <c oughs> อยากได้ก็หาเองละกัน S <S เฮ้ยเมื่อเป็นเช่นนี้ก็หยุดค้นหาเธอหนุ่มทายาทเศรษฐีประหลาดใจในกิริยาของนันทธาตุเป็นอย่างมากเพราะท,าทันทีที่สั่งหยุดการขุดหาทรัพย์ความอวดดีอยากกระด้างก็หยุดลงด้วยได้ขอรับนายน้อยเก็บของกลับเลยนะครับนายนาย้อยหิวหรือยังข้าน้อยจะได้หาอาหารมาให้ เมื่อเดินทางพ้นหมู่บ้านนิคมนั้นนันทธาตุก็นอบน้อมพูดจาไพเราะเหมือนเดิมกลับมาสู่บ้านก็ปรนนิบัติดูแลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนายน้อยน้ำขอรับข้าน้อยผสมกับน้ำพึ่งไว้หอมหวานชื่นใจขอรับมาแย่งงานเราดูแลนายน้อยตลอดเลยมันน่านะอย่าบ่นหน้า,นะา,นนาเจ้าก็มีเหมือนกันข้าเก็บไว้ให้ในครัวแล้ว ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยลุงนันทาเนี่ยคงหายเครียดแล้วละมัง้งลองชวนไปกุสมบัติอีกดีกว่าลุงนันทะาพรุ่งนี้เราไปกรุสมบัติของท่านพ่อกันเถอะได้ขอรับนายน้อยข้าน้อยจะเตรียมของให้เรียบร้อยและแล้วทุกสิ่งก็เป็นเช่นเดิมคือเมื่อเดินทางไปถึงบริเวณซึ่งฝังสมบัติไว้นันทธาตุก็ทำตัวเหมือนเป็นศัตรูไม่ได้ให้เกียรติยำเกรงดังเคย เดินเราๆหน่อยสิชักช้าอยู่ได้หาเองและกันสมบัตินะ่ะอยากได้ก็หาเองหนุ่มน้อยจนปัญญาที่จะนำทรัพย์สินของบิดามาประกอบอาชีพได้เพราะไม่รู้เหตุแห่งการก้าวร้าวของนันททาเอ๊ะลุงนันทาเนี่ยประพฤติแปลกไปอีกแล้วนะนี่เราจะทำยังไงดีเนี่ยอ๋อไปปรึกษากับบัณฑิตดีกว่าพลันมึนนึกถึงพรา์บัณฑิตท่านหนึ่งทุกสิ่งก็ถูกไขปริศนาโดยง่ายได้ มานบเอ๋ยเหตุดังนี้เป็นเพราะนันทธาตุถือว่าตนเป็นผู้เดียวที่รู้จุดฝังซ่อนสมบัติของนายเมื่อตอนไปถึงที่นั้นก็เกิดลํำพองกล้าคมคูนายด้วยลืมตัวอืมถ้าเป็นเช่นนั้นเราควรจะทำยังไงดีล่ะเธอจงชักชวนเขาไปขุดทรัพย์นั้นอีกครั้งหากนันทธาต์ยืนอวดดีกล้าวคมคูอยู่ตรงไหนที่ตรงนั้นและมีทรัพย์ฝังอยู่ดีจัง อย่างเนี้ยเราก็คงจะได้สมบัติของท่านพ่อมาทำทุนค้าขายเสียทีชายหนุ่มกราบขอบคุณบัณฑิตผู้ทรงปัญญาแล้วรีบนำนังททาตกลับไปนิคมที่ฝังทรับไว้รีบเข้าเถอะลุงนันทะวันนี้เราต้องขุดสมบัติมาให้ได้นะขอรับนายน้อยเมื่อผ่านเขตนิคมชนบทนั้นเข้าไปสักพักทันทีที่นันท,ทาธาตุทำกิริยาลำพอง หนุ่มผู้เป็นนายก็ทําตามคําสอนของบัณฑิตอ่อนวอนก่อนสิแล้วข้าถึงจะบอกว่าสมบัติอยู่ตรงไหนเริ่มอวดดีอีกแล้วสแสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่ๆเอาละเจ้าขุดสมบัติขึ้นมาสิอุย๊ยรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ยเมื่อขุดทรัพย์นำกลับบ้านจนหมดแล้วทุกอย่างก็คืนสู่สภาพเดิม นันทธาตุไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือนายอีกก็กลับมาสุภาพเรียบร้อยเหมือนที่เคยเป็นมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสชาดกจบแล้วทรงมีอนุสติเป็นคาถาประจำพระชาตินี้ว่ามัญเยโสวันนโยราสีโสวันมมาลาจนันทโกยัตถะทาโสอามาชาโตทิโตถูลาหิตตัติ ข้าชื่อนันทะเป็นบุตรนางทาสียืนกล่าวคำหยาบในที่ใดเรารู้ว่ากองแห่งรัตนะทั้งหลายและดอกไม้ทองมีอยู่ในที่นั้นในพุทธกาลสมัยนันทธาตุกําเนิดเป็นภิกษุสิทธิพระสารีบุตรบุตรเศรษฐีกําเนิดเป็นพระสารีบุตรพรามบัณฑิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า